กรรมบันดาลตอน อาถรรพ์วังปลาค้าว เรื่องเล่าจากคุณอนันตชัย ความรักอื่นเสมอด้วยความรักตนนั้นไม่มี ข้อความนี้เป็นคำกล่าวที่เป็นจริงมาทุกยุคทุกสมัย และก็ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ด้วย หรือจะมีคนใดคัดค้านด้วยเหตุผลประการใดๆก็ตามแต่ ก็ล้วนปิดบังความจริงใจของตนเองทั้งสิ้น ข้าวใครกินคนนั้นก็อิ่ม จะให้คนอื่นกินแทนตนนั้นย่อมไม่ได้ ไฟที่ลุกไหม้อยู่บนหัวของตน ถ้าตนเองไม่รีบขวนขวายหยิบทิ้งออกไป รอให้คนอื่นมาช่วยหยิบออก หรือมัวไปหยิบไฟบนหัวคนอื่นอยู่แล้วก็ ตัวเองก็คงตายแน่ๆ ความสุขก็เช่นกัน ตนเองต้องสร้างให้แก่ตนเอง ความสุขที่คนอื่นหยิบยื่นให้นั้นอาจจะเป็นความทุกข์ของเขาก็ได้ แต่เรากลับเห็นว่าเป็นความสุข เช่นว่ามีเพื่อนเราไปลักขโมยของใครมาเราก็ไม่ทราบ แต่เขาต้องการหาเพื่อนช่วยรับเคราะห์กับเขา เขาจึงแบ่งปันของที่ไปขโมยมานั้นให้เรากินเราใช้ โดยเรานึกว่าเป็นความสุข ไม่ทันไตร่ตรองดูให้ดีก่อน ผลสุดท้ายเมื่อเพื่อนเราถูกตำรวจจับ เรายังไม่พ้นข้อหาสมรู้ร่วมคิดไปด้วย ซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่มากมายในสังคมยุคนี้ ทำอย่างไรเราจึงจะอยู่กันอย่างมีความสุข โดยถูกต้องทั้งทางกฎหมายบ้านเมืองและหลักศีลธรรมตามพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาประจำชาติ คนเป็นจำนวนมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ล้วนแต่ผ่านประสบการณ์แห่งชีวิตทั้งทางถูกและทางผิดมาแล้วด้วยกันทั้งนั้น แต่ใครล่ะจะมีสติปัญญาจดจำความผิดเอาไว้เป็นครูสอนจิตใจไม่ให้กระทำผิดซ้ำๆซากๆเช่นนั้นอีก บางคนแม้จนตายก็ยังทำผิดเช่นว่านี้ โดยไม่มีโอกาสแก้ตัว ซึ่งก็น่าสงสาร เพราะเมื่อพ้นจากอัตภาพร่างกายนี้ไปแล้ว โอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นคนนั้นน้อยนัก ย่อมต้องหมุนเวียนไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามผลกรรมของตนที่ได้กระทำไว้ เพราะกรรมที่บุคคลใดกระทำลงไป ย่อมเป็นสมบัติของผู้นั้นโดยยุติธรรมที่สุด ใครจะมาแก้ไขให้แก่กันก็ไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะว่าใครมารักตนเองเหมือนตนเองรักตนเองนั้นไม่มี แต่วิธีการรักตนเองนั้นมีทั้งรักตนในทางที่ถูกและรักตนในทางที่ผิด ทั้งนี้ขึ้นกับความเห็นของแต่ละบุคคล ถ้าไม่มีหลักศาสนาประจำจิตใจแล้วก็ยากที่จะตัดสินใจลงไปได้ว่า สิ่งที่แต่ละบุคคลทำลงไปนั้นผิดหรือถูก มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนั้นมีประมาณนับไม่ได้ รูปกายของมนุษย์และสัตว์จะถูกจำกัดด้วยกาลเวลา หาได้มีความยืนยงถาวรไปได้เมื่อไรเมื่อรูปร่างกายแตกดับวิญญาณก็เป็นไปตามกรรม และผลของกรรมที่ผู้นั้นสร้างสมเอาไว้เวียนไปเวียนมานับชาตินับภพไม่ไหว มีทั้งสุขทั้งทุกข์ด้วยอำนาจของความไม่รู้หรือที่เรียกกันว่าอวิชชานั่นเอง ชีวิตที่ไม่เป็นหนี้ใครนั้นประเสริฐที่สุดและมีความสุขที่สุดแต่การดำรงชีพของมนุษย์และสัตว์นั้นย่อมหลีกไม่พ้นการเป็นหนี้ คำว่าหนี้เป็นส่วนที่ผู้ก่อหนี้ขึ้นมาแล้วต้องชดใช้ให้กับผู้เป็นเจ้าของหนี้ตามส่วนแห่งการเป็นหนี้โดยยุติธรรมตามกฎแห่งกรรมโดยไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงได้พ้น แม้กระทั่งพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ตามที ท่านก็ยอมรับหลักกฎแห่งกรรมท่านก็ต้องใช้หนี้เพื่อปิดบัญชีชีวิตก่อนที่จะทิ้งรูปขันธ์นามขันธ์เข้าสู่แดนพระนิพพานอันเป็นแดนที่เจ้าหนี้ใดๆก็ตามไปไม่พบ นับประสาอะไรกับมนุษย์และสัตว์โลกผู้ยังมีกิเลสท่วมท้นหัวใจ จะหนีหนี้ที่ตนเองได้ก่อขึ้นไว้แล้วได้สำเร็จ เรื่องเหล่านี้สำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเพราะไม่เห็นตัวอย่างหรือเหตุการณ์นั้นๆยังไม่บังเกิดขึ้นกับตัวเองก็มีความประมาทไปคิดว่าบาปบุญไม่มีพระคุณบิดามารดาไม่มีความดีความชั่วไม่มีชาติหน้าไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีมีแต่ชาตินี้ชาติเดียวตายแล้วสูญเลย เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็พากันประมาทมัวเมาในโลกในร่างกายในวัยหนุ่มในวัยสาวในความสนุกสนานเพลิดเพลินต่างๆตามแต่ตัวเองจะเสกสรรปรุงแต่ง ชีวิตคนในสังคมยุคนี้มักเป็นไปตามแบบการเอาอย่างกันตามแบบเลียนแบบกัน ของใครโลดโผนผาดแผลงพลิกแพลงกว่ากันก็นิยมว่าดีว่าวิเศษพากันยึดเอาเป็นแบบอย่างนิยมอย่างเทิดทูนไว้ อีกทั้งความเจริญทางวิทยาศาสตร์ทางวัตถุก็ช่วยส่งเสริมตามแต่กิเลสความต้องการของคนปรุงแต่งเอา ชีวิตคนและสัตว์ก็พากันเป็นหนี้ชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยากที่จะลบล้างหนี้แห่งชีวิตได้เพราะมนุษย์ไม่ได้บรรลุพระอรหันต์กันได้หมดทุกคน ฉะนั้นผู้ที่ยังประมาทอยู่จึงต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งอันเป็นมรดกแห่งตน อันตนได้ทำไว้ด้วยความเต็มใจทั้งความดีและความชั่วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งบางทีอาจเป็นกรรมเก่าที่ตามมาตั้งแต่อดีตชาติมาให้ผลในขณะที่บุคคลผู้นั้นหมดอายุ หรือกำลังบุญของตนได้อ่อนกำลังลงเหมือนสุนัขไล่เนื้อที่อ่อนกำลังลงฉะนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ประสงค์จะพ้นทุกข์อันเนื่องมาจากการกระทำของตนทั้งในอดีตปัจจุบัน และที่จะติดตามมาในอนาคตจงอย่าได้ประมาทมัวเมา ให้รีบพากันศรัทธาในพระพุทธศาสนาสร้างคุณงามความดีด้วยการปฏิบัติกิจในพระพุทธศาสนามีการให้ทานการรักษาศีลและการเจริญภาวนาเพื่อเป็นการสะสมคุณงามความดี อันเปรียบเสมือนอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ เมื่อเวลาตนเองมีความทุกข์อันเนื่องมาจากกรรมในอดีตกรรมที่สร้างในปัจจุบัน หรือกรรมที่จะมาให้ผลในอนาคตตามมาให้ผล ผลแห่งคุณงามความดีของตนจะได้คุ้มครองรักษาให้ทุกข์หนักกลับกลายเป็นเบา ทุกข์น้อยก็จะหมดไปชีวิตจะมีความสุขพ้นทุกข์ทั้งโลกนี้และทุกข์ที่จะต้องไปจนภายหลังจากสิ้นชีวิตไป เพราะใครก็ไม่สามารถจะติดตามไปให้การช่วยเหลือเราได้ เป็นเรื่องของบุญและกรรมชั่วที่ตนได้กระทำไว้จะให้ผล ดังเรื่องตัวอย่างการชดใช้หนี้กรรมหนี้เวรของผู้เป็นหนี้ชีวิตที่ต้องชดใช้หนี้กรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จนกว่าจะชดใช้หนี้กรรมเก่าที่ตนได้กระทำไว้อย่างยุติธรรมก่อน นายเมฆเป็นหัวหน้าครอบครัวอันมีนางชิดเป็นภรรยาพร้อมกับลูกเล็กๆอีก3 คนเนื่องจากครอบครัวของนายเมฆเป็นครอบครัว ที่ตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนช่วงติดต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีกับจังหวัดปทุมธานี อาชีพของนายเมฆและเพื่อนบ้านในละแวกนั้นจึงได้แก่การทำประมงน้ำจืด จับปลาในแม่น้ำเจ้าพระยาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายาย ทั้งนี้เพราะนายเมฆและนางชิดไม่มีความรู้อันใดที่จะประกอบอาชีพอื่น และทำเลที่ตั้งของบ้านก็สะดวกต่อการประกอบอาชีพประมงน้ำจืดเป็นอย่างดี นายเมฆได้ดำเนินชีวิตเช่นนี้มาตั้งแต่นายเทาผู้เป็นพ่อยังไม่ตาย หรือเรียกว่าเจริญตามรอยของบิดาก็ว่าได้ทั้งนี้บิดาของนายเมฆ ก็ได้ถ่ายทอดวิชาการจับปลาน้ำจืดทุกประเภทและได้มอบเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้จับปลาให้นายเมฆไว้เป็นมรดก ก่อนที่นายเทาจะถึงแก่ความตายนั้นสาเหตุก็เนื่องมาจากวันหนึ่งนายเทาได้ออกไปทอดแหตามชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีนายเมฆเป็นผู้พายเรือให้ นายเทาได้ยืนเฝ้ามองดูปลาด้วยความชำนาญและความเคยชินที่ได้หากินในอาชีพนี้มาตั้งแต่หนุ่ม บังเอิญวันนั้นนายเทาหาปลาไม่ได้เลย ทั้งที่ออกมาหาปลาตั้งแต่เช้าจนเกือบพลบค่ำนายเมฆผู้เป็นลูกได้ชวนผู้เป็นพ่อให้กลับเข้าบ้านก่อนเพราะลอยเรือมาไกลจากบ้านมากแล้ว แต่นายเทากลับบอกว่าขอลองดูอีกสักครั้งก่อนได้หรือไม่ได้ก็จะพากันกลับละ นายเมฆผู้เป็นลูกก็ไม่ว่าอะไร นายเทาอุทานว่าเจอแล้วเจอแล้ว แล้วก็เหวี่ยงแหที่ได้เตรียมตั้งท่ามาตั้งเกือบชั่วโมงออกไปท่ามกลางความสลัวสลัวของพระอาทิตย์ยามใกล้ค่ำ สักครู่นายเทาจึงสาวแหขึ้นไว้กับหัวเรือและกระโดดตามแหลงไปเพื่อทำการปลดแห นายเทาดำน้ำลงไปสักครู่ก็ได้โผล่ขึ้นมาพร้อมกับร้องด้วยความเจ็บปวด บอกลูกชายให้ช่วยดึงขึ้นเรือโดยเร็ว นายเมฆตกใจมากเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของตนจึงรีบดึงผู้เป็นพ่อขึ้นมา เมื่อนายเทาขึ้นมาพ้นน้ำแล้วนายเมฆสังเกตเห็นว่าเนื้อหัวเข่าด้านขวาของนายเทาผู้เป็นพ่อมีเลือดซึมออกมาปากแผลเป็นรูลึกน่าหวาดกลัว นายเทาเมื่อขึ้นมาบนเรือได้แล้วก็หมดสติทันทีแหก็ยังผูกอยู่บนหัวเรือ นายเมฆรีบไปดึงแหแต่ว่าหนักผิดปกติคล้ายว่ามีปลาใหญ่ดิ้นอยู่ใต้น้ำ นายเมฆจึงพยายามดึงขึ้นมาจนเรือลำเล็กเกือบพลิกคว่ำ พอแหพ้นน้ำนายเมฆก็ต้องตกใจเนื่องจากว่าสิ่งที่อยู่ในแหนั้นเป็นปลาค้าวตัวใหญ่กว่าที่เคยพบเคยเห็นมา ที่ปลายเงี้ยงข้างหนึ่งหักอยู่จึงเข้าใจทันทีว่าบิดาตนต้องถูกปลาค้าวตัวใหญ่นี้เอาเงี้ยงยักษ์ปักเข้าเต็มที่จนเงี้ยงปลาหักคาอยู่ในแผลเหนือหัวเข่า นายเมฆรีบพายเรือพาบิดาของตนกลับบ้านทันทีเมื่อมาถึงบ้านก็ช่วยพยุงพ่อซึ่งฟื้นจากหมดสติขึ้นบ้าง หาหยูกยามาใส่ให้ตามมีตามเกิดเพราะนายเมฆมีบ้านอยู่ห่างจากเพื่อนบ้านและตลาดมาก นายเทานอนซึมอยู่ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ร้องขึ้นว่า กลัวแล้วกลัวแล้วอย่าทำข้าอีกเลยข้าเข็ดแล้ว นายเมฆต้องเข้าไปให้สติอยู่นานจนนายเทาหลับไปพอประมาณครึ่งคืนนายเทาก็มีอาการทุรนทุรายดิ้นไปมาเหมือนปลาที่ถูกจับไว้บนบกพร้อมกับร้องว่า จะไปแล้วจะไปแล้วเพื่อนเพื่อนมารับกันเต็มไปหมดแล้ว นายเมฆสงสัยจึงถามว่า ใครใครมารับหรือพ่อพ่อจะไปไหน นายเทาตอบว่าก็ปลาใหญ่นะสิมากันเป็นฝูงเลย มารอข้าอยู่ตรงบันไดท่าน้ำนายเมฆเดินออกไปดูที่ท่าน้ำก็มองเห็นว่ามีปลาหลายชนิดล้วนแต่ตัวใหญ่ๆอายุหลายปีบางตัวคงเลย10 ปีขึ้นไป เนื่องจากคราบตะไคร่น้ำจับหัวดูเขียวไปหมด ต่างก็พากันดำผุดดำว่ายไปมาคล้ายๆว่าดีใจอะไรสักอย่าง ส่วนปลาที่ยังอยู่ในแหก็ดิ้นไปดิ้นมาคล้ายว่าอยากจะกระโดดกลับไปสู่น้ำ ขณะที่นายเมฆยืนมองฝูงปลาเพลินอยู่นั้นก็มีเสียงวิ่งลงมาจากบ้านตรงมาที่นายเมฆยืนอยู่ กว่านายเมฆจะหันกลับมาดูและคิดทำอะไรทันก็ปรากฏว่านายเทานั่นเอง ได้กระโดดตูมลงไปตรงฝูงปลาที่ว่ายเวียนอยู่ตรงบันได และร่างก็จมหายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับฝูงปลาฝูงใหญ่นั้น กว่านายเมฆจะหายจากตกตะลึงน้ำตรงหน้าบันไดก็ราบเรียบสงบเงียบไม่มีวี่แววของสิ่งใดๆที่มีชีวิตเลย ปลาที่ติดอยู่ในแหก็นอนนิ่ง เมื่อชะโงกหน้าดูก็ต้องแปลกใจเพราะปลาขาวใหญ่ก็ตายพอดีกับขณะเกิดชุลมุนตอนนายเทาวิ่งมากระโดดน้ำนั่นเอง ขณะที่นายเทาถึงแก่ความตายนั้นนายเมฆยังไม่ได้แต่งงานอยู่กินกับนางชิด เรื่องนายเทาตายด้วยความประหลาดนี้เป็นที่โจษจันของชาวบ้านในละแวกนั้นอยู่นาน บางบ้านที่มีความกลัวบาปเคยทำประมงอยู่ก็ได้เลิกอาชีพประมงหันไปค้าขายซึ่งก็เป็นส่วนน้อย แล้วในที่สุดเรื่องนี้ก็ค่อยๆถูกลืมไปตามกาลเวลา นายเมฆนั้นได้หยุดหาปลาอยู่ประมาณ2 เดือนเที่ยวสืบหาข่าวศพพ่อของตนว่าจะไปโผล่ณที่ใดก็ไม่ได้วี่แววเลย ประกอบกับนายเมฆยังเป็นหนุ่มอยู่จึงไม่กลัวต่อสิ่งใดๆคิดว่าคงเป็นเหตุบังเอิญของพ่อตนมากกว่า และก็ได้หันมาเริ่มจับปลาตามรอยของพ่อตนเพื่อเลี้ยงชีพ ต่อมานายเมฆได้ไปพบกับนางชิดซึ่งเป็นลูกสาวของชาวประมงเพื่อนบ้านย่านเดียวกัน เมื่อถูกชะตาต้องใจก็เลยให้ญาติผู้ใหญ่ไปสู่ขอนางชิดมาเป็นภรรยาหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลามาตลอดจนมีลูกด้วยกัน3 คน ทั้งนี้นายเมฆเป็นคนที่ไม่เคยเข้าวัดทำบุญหรือฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ประการใด บวชเรียนก็ยังไม่ได้บวชอะไรเรียกว่าทำกันแต่ปาณาติบาตฆ่าสัตว์คือจับปลาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งนายเมฆพาลูกชายคนโตชื่อเจ้าเพียรซึ่งมีอายุได้13 ปีพ่อลูกพากันออกไปหาปลา โดยวิธีให้เด็กชายเพียรเป็นผู้พายท้ายเรือส่วนตัวเองยืนถือแหเตรียมตั้งท่าอยู่หัวเรือ ก็ได้พากันพายเรื่อยๆมาไกลบ้านจนเกือบจะพลบค่ำแล้วปลาก็ยังได้ไม่ถึง2 กิโลกรัมได้แต่ปลาเล็กปลาน้อยทั้งนั้น นายเมฆมีความหงุดหงิดมากตั้งใจจะเอาปลาใหญ่กลับไปฝากเมียและลูกที่บ้านให้ได้ เนื่องจากระยะ7 วันให้หลังมานี้นายเมฆไม่เคยได้ปลาถึง3 กิโลกรัมสักวันเดียววันนี้จึงพายเรือมาไกลเป็นพิเศษ ชั่วระยะหนึ่งที่นายเมฆมองฝ่าความสลัวสลัวของผืนน้ำไปข้างหน้านั้นก็ต้องตาโตด้วยความตกใจ ด้วยได้เห็นว่าปลาขาวขนาดใหญ่ร่วม10 กิโลกรัมตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาหายใจ ชั่วแวบเดียวแล้วก็ดำลงไปแหในมือของนายเมฆจึงเหวี่ยงออกไปทันที ต้องได้แน่ๆ นายเมฆอุทานน้ำตรงที่เหวี่ยงแหลงไปเป็นฟองขึ้นมาทันที ได้แล้วหรือพ่อ เด็กชายเพียรถามพ่อด้วยความดีใจ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้พ่อดูก่อน พ่อรีบตอบเสียงสั่นด้วยความตื่นเต้น แต่เอ๊ะติดอะไรอยู่ใต้น้ำ นายเมฆคิดในใจพลางออกแรงดึงแต่ก็ไม่ขยับเขยื้อนใดๆเลย คล้ายดังว่าแหถูกฉุดเอาไว้ไม่ได้การต้องลงไปงมให้ได้ นายเมฆคิดแล้วจึงผูกเชือกแหไว้ที่หัวเรือ กระโดดตูมลงไปทันที เด็กชายเพียรนั้นก็พลอยดีใจที่พ่อของตนจะได้ปลาใหญ่จึงค่อยๆวางพายไว้ท้ายเรือ แล้วเดินมาทางหัวเรือ สุดนั่งมองสอดส่องดูพ่อของตนที่ดำลงไปในน้ำเพื่อปลดแห ชั่วขณะอึดใจใหญ่ที่เด็กชายเพียรมองหาพ่อของตน นายเมฆก็โผล่พรวดขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับบอกเด็กชายเพียรว่า เร็วๆเข้าช่วยดึงพ่อขึ้นบนเรือทีพ่อโดนปลายักษ์เข้าแล้ว เด็กชายเพียรฝันสลายทันทีรีบเอื้อมมือไปฉุดมือของพ่อที่ไขว่คว้าอยู่ตรงหน้าแล้วออกแรงฉุดจนนายเมฆขึ้นมา เด็กชายเพียรนั้นห่วงพ่อก็ห่วงห่วงแหที่ผูกอยู่หัวเรือก็ห่วงแต่เมื่อลองไปดึงแหก็ปรากฏว่าหนักปานมีหินมาทวงเวลาก็มืดเข้ามาทุกทีตะเกียงในเรือก็น้ำมันหมดตั้งแต่วันก่อน ขณะที่คิดว้าวุ่นอยู่นั้นเหมือนมีใครมากระซิบที่ข้างหูเจ้าเพียรว่า ปลดแหทิ้งสิพ่อเจ้าจะได้รอดตาย เจ้าเพียรตกใจหันมองไปรอบๆตัวก็ไม่มีใครเจ้าเพียรจึงหันไปมองดูพ่อก็เห็นนอนหายใจรวยรินอยู่ ที่หัวเข่ามีรอยแผลลึกบุ๋มลงไปดูน่ากลัว มีเลือดไหลรินอยู่ตลอดเวลา ก็ตัดสินใจหยิบมีดเหน็บประจำตัวของพ่อที่อยู่บนเรือปาดเชือกผูกแหขาดออกทันทีแหก็จมลงสู่ก้นแม่น้ำเจ้าพระยาอันมืดสนิท พอตัดแหขาดแล้วเจ้าเพียรจึงรีบพายเรือกลับบ้านโดยอาศัยแสงเดือนข้างขึ้น12ค่ำพอมองเห็นทางได้รางๆ2 ชั่วโมงให้หลังก็มาถึงบ้านพอเรือใกล้บ้านเจ้าเพียรก็ตะโกนเรียกแม่ทันที แม่แม่ออกมาช่วยพ่อด้วยเร็วๆเข้า นางชิดกำลังเฝ้ารออยู่พอดีก็รีบวิ่งมาที่ท่าน้ำ มองเห็นเจ้าเพียรกำลังพยุงร่างนายเมฆ จึงรีบตรงเข้าไปพร้อมกับถามว่า พี่เป็นอะไรไปหรือ นายเมฆนั้นยังพอมีสติอยู่บ้างหลังจากสลบไปเกือบ2 ชั่วโมง จึงตอบนางชิดไปว่า เอาไว้ขึ้นบ้านก่อนค่อยเล่าให้ฟัง เมื่อช่วยกันประคองนายเมฆขึ้นมาบนบ้านเรียบร้อยแล้วลูกๆนางชิดก็ออกมาล้อมรอบนายเมฆผู้เป็นพ่อซึ่งนอนอยู่ นางชิดเอายาแดงราดบนปากแผลและเอาผ้าพันให้จนเรียบร้อย นายเมฆจึงเล่าให้นางชิดและลูกๆที่นั่งล้อมรอบฟังว่า ขณะที่กำลังดำลงไปงมปลาขาวใหญ่ที่ตนทอดแหได้นั้นพอดำลงไปได้ประมาณ5 เมตรก็พบกับสิ่งมหัศจรรย์คือพบกับปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่งแต่หน้าเป็นคนแก่ขนาด100 กว่าปีมีแสงเรืองๆออกมารอบๆขณะนั้นตนเองรู้สึกเหมือนว่าถูกเพ่งให้อยู่ในอำนาจของปลาหน้าคนแก่นั้น ปลาหน้าคนตัวนั้นจึงได้พูดกับตนว่า เจ้าเมฆเจ้าจำที่ตรงนี้ไม่ได้หรือ ที่ตรงนี้พ่อเองเจ้าเทาเคยมาเอาปลาลูกน้องของข้าไปกินแล้วผลสุดท้ายเจ้าเทาก็ต้องชดใช้หนี้ด้วยชีวิตของมัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงนึกขึ้นมาได้ที่ตรงนี้ตัวเองกับนายเทาผู้เป็นบิดาเคยมาทอดแหได้ปลาขาวใหญ่ไปหนึ่งตัว และพ่อก็ถูกปลาขาวยักษ์จนเผลอคลั่งโดดน้ำตายตามฝูงปลาใหญ่ที่มาว่ายรอรับอยู่หน้าบ้านเมื่อหลายปีมาแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนั้นจึงบอกแก่ปลาหน้าคนนั้นว่า ข้าจำได้แล้วอย่าทำอะไรข้าเลยข้าจะเลิกจับปลาตลอดชีวิตแล้วปล่อยข้าไปเถอะ พูดจบก็ยกมือไหว้ปลาหน้าคนนั้น แน่นะเจ้าเมฆข้าจะไว้ชีวิตเจ้าสักหนึ่งครั้ง แต่ข้าจะต้องลงโทษให้เจ้าเข็ดจำไปจนวันตายเจ้าจะได้ไม่ประมาทไม่ถึงตายหรอก พูดเสร็จแล้วปลาหน้าคนก็ว่ายมาตรงหัวเข่าของตนทันที แล้วก็ใช้เงี่ยงยักเข้าตรงหัวเข่าหนึ่งครั้งจนตนเองต้องร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วปลาหน้าคนนั้นก็สั่งว่า ถ้าวันไหนเจ้าจับปลาฆ่าปลาอีกวันนั้นแผลนี้จะอักเสบขึ้นมาจะทำให้เจ้าตายภายใน1 ชั่วโมง โดยไม่มียาหรือใครรักษาให้เจ้าได้จำไว้ให้ดี พูดแล้วปลาหน้าคนก็ค่อยๆว่ายถอยหลังหายไป นี่แหละชิดเอ๋ยเรื่องที่พี่เล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ต่อไปนี้พี่จะเลิกฆ่าปลาเลิกจับปลา เลิกอาชีพจับปลาด้วยเด็ดขาดจะไม่ให้ลูกๆของเราดำเนินอาชีพนี้ด้วย พูดแล้วนายเมฆก็ยกมือไหว้ท่วมหัวไปยังทิศที่ปลาหน้าคนนั้นอยู่ หลังจากนั้นแผลที่หัวเข่าของนายเมฆก็ค่อยๆหายวันหายคืน นายเมฆได้เปลี่ยนอาชีพใหม่มาเป็นการค้าขายทางเรือเข้าวัดถือศีลประจำจิตใจ ส่วนลูกเมียก็พลอยปฏิบัติตัวตามนายเมฆมาโดยตลอด นับแต่เวลาที่เกิดเหตุนี้จนมาถึงเวลานี้ก็20 ปีมาแล้วเดี๋ยวนี้นายเมฆได้บวชเป็นพระอยู่ณวัดแห่งหนึ่งแถบจังหวัดปทุมธานี เมื่อมีคนไปถามประวัติพระเมฆท่านก็เมตตาเล่าให้ฟัง พร้อมกับแนะนำให้คนทั่วไปรักษาศีลฟังธรรมให้ถืออาชีพที่สุจริต เพราะเรื่องที่บังเกิดกับตัวท่านนั้นเป็นบทเรียนเตือนใจได้อย่างดีในเรื่องของการทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฉะนั้นทางแห่งความสุขของแต่ละบุคคลที่แสวงหานั้นย่อมแตกต่างกันออกไปตามคติและทิฏฐิของบุคคล บางคนเห็นว่าการทำบาปเลี้ยงชีวิตเป็นความสุขโลกหน้าไม่มีบาปกรรมไม่มี ทางไหนเป็นทางได้มาแห่งเงินเลี้ยงชีพแล้วทำทุกอย่าง โดยมากมักเป็นบุคคลที่ยังไม่เคยถูกกฎแห่งกรรมลงโทษตักเตือนจึงเพลิดเพลินทำชั่วอยู่ อีกอย่างบุคคลพวกนี้มักเป็นพวกมีบุญเก่าน้อยจึงมักชอบแต่การบาป ส่วนพวกที่ทำบุญเก่าไว้มากพวกนี้มักเดินตามสายบุญชีวิตมักพบแต่ความสุขความเจริญทางได้มาแห่งปัจจัยสี่ของตนก็บริสุทธิ์ไม่ต้องทำบาปแลกปัจจัยสี่มาดำเนินชีวิต ชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดจนตายไปนั้นอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมของตนที่ทำไว้ในอดีตชาติ และกรรมใหม่ที่สร้างขึ้นมาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงมิใช่สิ่งใดอื่นมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของบุคคลเลย กรรมที่ผู้นั้นทำไว้ต่างหากเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเขาเอง ลองสังเกตการกระทำของเราที่ผ่านๆมาดูซิว่าในอดีตจนถึงปัจจุบันเราได้สร้างกรรมดีกรรมชั่วอะไรเอาไว้บ้าง เวลาเราได้รับความทุกข์และความสุขในชีวิตประจำวันแล้วกรรมดีหรือกรรมชั่วเป็นผู้ให้ผล เราเองจะรู้ได้ด้วยตัวเองอย่างซื่อตรงและยุติธรรม แต่ก็อีกนั่นแหละจะมีสักกี่คนที่จะมานั่งทบทวนชีวิตของตนในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีเพราะคนส่วนมากต้องทำมาหารับประทานต่อสู้ดิ้นรน เพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคนำมาเลี้ยงตัวครอบครัวสามีภรรยาลูกหลานและญาติมิตร ถ้าขาดหลักศีลธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องนำทางชีวิตแล้วก็ยากที่จะรอดพ้นจากความทุกข์ และผลแห่งการประกอบอาชีพในทางที่ทุจริตไปได้ สังคมปัจจุบันต่างคนต่างก็แย่งกันทำมาหากินคนเกิดเพิ่มมามากด้วยความไม่รู้หรืออวิชชาของคนกลับไปกั้นการเกิดคือคุมกำเนิดทั้งคนทั้งสัตว์ ฉะนั้นอุปสรรคในชีวิตของคนที่ต้องผจญจากการกระทำของคน จึงปิดทางดำเนินชีวิตของตนเองแทนที่ชีวิตจะได้รับความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมก็กลับต้องมีอุปสรรคในรูปแบบต่างๆผลัดเปลี่ยนกันมาขวางหน้า กั้นสิ่งดีงามต่างๆไว้มิให้เข้าถึงตนซึ่งเรื่องเหล่านี้นับเป็นเรื่องละเอียด ผู้ใดมิตกเป็นทาสแห่งตัณหาในจิตใจก็จะได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ส่วนผู้ที่ตกเป็นทาสแห่งตัณหาความอยากในจิตใจไม่มีศีลธรรมค้ำประคองชีวิตก็จะได้รับทุกข์อย่างทั่วหน้ากันโดยมิได้ยกเว้นว่าผู้นั้นจะรวยจะจนเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นหญิงเป็นชายมียศถาบรรดาศักดิ์หรือเป็นยาจกวณิพกขอทานก็ตาม เมื่อทำดีก็จะได้รับผลดีแห่งการกระทำของตนเมื่อทำความชั่วก็จะได้รับผลแห่งความชั่วของตนโดยยุติธรรม เปรียบเหมือนคนยืนตากแดดแล้วจะกล่าวว่าแดดไม่ร้อนเป็นไปไม่ได้ ชีวิตคนนั้นสั้นน้อยนักเมื่อเทียบกับอายุของก้อนหินก้อนเล็กๆหรือเม็ดทรายเม็ดหนึ่งตอนนี้อายุของพระพุทธศาสนาก็เลยครึ่งมาแล้ว อย่าหวังว่าความดีที่ทำไว้น้อยนิดในช่วงชีวิตของตนจะดลบันดาลให้ไปสวรรค์นิพพานได้ ตอนนี้พระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองผู้ปฏิบัติศาสนาทั้งเด็กผู้ใหญ่สมณะชีพราหมณ์กำลังมีมาก ผู้คนกำลังตื่นตัวกลัวบาปทำบุญกันอย่างน่าชื่นตาบานทั่วทุกวงการ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับฟังเรื่องนี้ จงอย่ามัวประมาทมัวเมาในชีวิตอยู่ให้ตื่นตัวลุกขึ้นมาทำความดีให้กับชีวิตของตนเองให้มากขึ้น ผู้ที่ยังไม่เคยเริ่มทำความดีก็ให้ศึกษาแนวทางสร้างความดีให้กับชีวิตให้ถูกทางถูกวิธี ผู้ที่ปฏิบัติความดีอยู่แล้วก็เพิ่มความดีให้มากขึ้นเพื่อจะได้ทันไปสวรรค์และพระนิพพานได้ทันก่อนสิ้นอายุของตนและอายุของพระศาสนา เพราะถ้ายังประมาทมัวเมาชีวิตอยู่ นอกจากจะไปสวรรค์ไม่ได้แล้วก็มีสิทธิ์ตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายเดรัจฉาน เกิดมาไม่พบพระพุทธศาสนาแม้แต่ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรก็อย่าได้ตั้งความปรารถนาเลย